ช่วงเช้าเราก็จะ สวัสดีเพื่อนๆ ทาง YouTube ทาง Facebook นี่คือการเตรียม เชฟก็จะเตรียมของ อันนี้เอาไว้สแกน ยะ นี่ฮะ สแกนจ่าย เขาเรียกว่าสมัยพัฒนา ร้านเราไม่มีเหงา เพราะว่ามีฝนตกทุกวัน <laughs> นู่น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  ตกอยู่นู่น ตรงนี้น่าจะเอาออกสักหน่อย <laughs> นู่ มีมาร่วมเข้าฉาก ตรงนี้ก็คือปัจจัย เครื่องดื่มแล้วก็อาหารแห้ง ข้าวสารอาหารแห้ง มีปัจจัยด้วย
ขโมยปัจจัยเลย
ก็จะร่วมทำบุญกับวัดดาราธิวาส บ้านขนาดมอญ ตำบลตาตุ่ม สังขะ สุรินทร์บ้านฉัน อันนี้น่าจะเป็นบ้านนู้น นู่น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  บ้านนู้นร้านค้าใหญ่ ชื่อเต็มๆ เขาก็จะชื่อร้านแสงสุรีการค้า นี่นี่นี่นะ โต๊ะนี้ ผมกำลังทำคลิป มาวะ เข้าฉากหน่อย มีคนรู้จักแซวเราว่ากำลังทำอะไรตา ก็กำลังทำคลิปโชว์คุณงามความดีสักหน่อย ถึงไหนแล้วนะ <laughs> อันโต๊ะเหล็ก น่าจะเป็นของร้านจุอยู่ฝั่งนู้น ส่วนอันโต๊ะไม้นี่ น่าจะเป็นของร้านนู่นนู่นนู่น ร้านสี่จอ ร้านสี่จอนี่ย่อมาจากอะไร ไม่บอก ใครทายได้ก็จะมีรางวัล ไอ้ตัวนี้น่ะ น่าจะเป็นไม้กันเกราที่สุดยอด โต๊ะตัวเล็กหน่อยหนึ่ง ฮะ โต๊ะกันเกราขาของเขาก็จะไม้กันเกรา ดอกนี่จะหอมมาก ไม้กันเกราของเมืองสุรินทร์บ้านฉันนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่องเรา ฝากเพื่อนๆ ถ้ามีสปอนเซอร์ด้วย ให้เพื่อนๆ ช่วยดูสปอนเซอร์ด้วย เพราะว่าสปอนเซอร์ก็จะเป็นยาชู อย่าชูกำลัง นี่คือการร่วมบริจาคทำบุญให้กับวัดดาราธิวาสบ้านขนาดมอญของเราจ้า ร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนาสาธุ